แหวนที่แมทธิวใช้ขอปูแต่งงาน น้ำงามเกรดเอ แถมราคาแพงสุดๆ เป็นโมเมนต์ที่ใครๆก็ร่วมแสดงความยินดีจริงๆ กับการประกาศสละโสดของนางเอกปูไปรยาลุนเบิร์ก หลังถูกแฟนหนุ่มแมทธิวบรากคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาและนอกจากจะมีเสียงที่ยินดีกึกก้องแล้ว ทางทีมงานก็ยังได้ตามเก็บอีกประเด็นเก็บตกที่เป็นควันหลงมาจากแฟนๆสาวปูด้วยกันนั้น ก็คือราคาค่าแหวนเพชรที่หนุ่มแมทธิวใช้มั่นสาวปูนั่นเองค่ะ ซึ่งขอบอกว่าไม่ธรรมดาและหรูหราสมฐานะนางเอกแถวหน้าของประเทศไทยจริงๆ เนื่องจากแหวนเพชรวงนี้เป็นแหวนที่หนักถึง 7 กะรัตเป็นน้ำดีคัลเลอร์ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำที่น้ำดีที่สุด เพราะมีสีเจือปนในปริมาณน้อยมาก จึงทำให้ดูขาวและบริสุทธิ์ไร้สี ที่สำคัญมีมูลค่าสูงลิบถึงประมาณ 10 ล้านบาทขึ้นไปเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตาม ถึงจะมั่นหมายและจับจองเป็นเจ้าของกันไปแล้ว แต่สาวปูก็บอกว่ายังไม่ได้มี plan แต่งงานในเร็วๆนี้ส่วนฤกษ์ดีของคู่นี้จะเป็นวันเดือนปีไหนนั้น มีความชัดเจนเมื่อไหร่ ทางทีมงานจะมารายงานให้ทราบกันอีกทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ